วัสดีจ้า มื้อนี้มากินนึ่งกะปูนำกันเด้อค่ะเด้อ มีนึ่งกะปู นึ่งกุ้ง แล้วก็นึ่งหอยแมลงภู่ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เฮาสิมากินอาหารทะเลนำกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ พี่น้องค่ะ ควันหวยๆ อยู่เนาะ นึ่งกะปูค่ะ ตัวใหญ่ๆ ค่ะ กล้ามใหญ่ๆ มากินนำกันเนาะค่ะเนาะ มาจ้าพี่น้อง อาหารทะเลค่ะพี่น้องค่ะ มีนึ่งกะปูค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีกุ้งนำพี่น้องค่ะ เห็นบ่นี่ กุ้งแล้วก็นึ่งหอยแมลงภู่ค่ะ มีปูเนาะ ประมาณนี้ค่ะ กินเป็นเมี่ยงนำเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ กินเป็นเมี่ยงกับเป็นอาหารทะเลนำเนาะค่ะเนาะ ผักกับมีหยังล่ะคะพี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะ เนาะ อันนี้น้ำจิ้มค่ะ นี่ก็ผักกับค่ะพี่น้องคะ มีใบโหระพา แล้วก็ผักกาดแก้ว แล้วก็แตง แครอทค่ะพี่น้องคะ ขาดบ่ได้ค่ะ กับขนมเส้นนำเนาะพี่น้องคะ มันก็ต้องมีขนมเส้นนำ ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องคะเนาะ นี่มากินนำกันแซ่บๆ ค่ะ อ่ะ พี่น้องคะ อาหารทะเลค่ะ ป้ามานั่งกินนำกัน สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า มาพ้อกับยายกิดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มากินอาหารทะเลนำกันค่ะพี่น้องคะ มีนึ่งกะปูเนาะค่ะเนาะ นึ่งเอาค่ะพี่น้องคะ นึ่งกะปูสองตัวค่ะพี่น้องคะ แล้วก็กุ้งนำเด้อพี่น้องคะ แล้วก็หอยแมลงภู่ค่ะเนาะ แล้วก็กินเป็นเมี่ยงนำพี่น้องคะ กินกับแกล้มนำเป็นเมี่ยงนำเนาะ ผักมีหยังล่ะพี่น้องคะ ประมาณนี้ล่ะ ผักแครอท แล้วก็แตง โหระพา แล้วก็หอมพี่น้องคะ แล้วก็ผักกาดแก้ว อันนี้น้ำจิ้มเนาะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ เอามาที่นี่เนาะ มาลงมือกินกันเลยเด้อพี่น้องคะ กินนำกันเลยเนาะ เห็นดีบ่คะ เห็นดีอยู่ดอกเนาะ นี่น้ำจิ้มพี่น้องคะ น้ำจิ้มประมาณนี้แหละ น้ำจิ้มมีแค่นี้พี่น้องคะ บ่ได้เฮ็ดอีกนะพี่น้องคะ มีแค่นี้ เอาส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะเนาะ โอ้ย ฮ้อนพี่น้องคะ นึ่งใหม่ๆ ได้นี่พี่น้องคะ อันนี้ยามมื้อคืนเด้อ ประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วพี่น้องคะ กินกับน้ำส้มค่ะพี่น้องคะ น้ำส้มที่มันมีเนื้อน้ำส้มนำไหมนะ น้ำส้มเนาะ พร้อมเนื้อน้ำส้มน่ะนะ มีเนื้อมันน่ะล่ะพี่น้องคะ เอาน้ำส้มแก้วหนึ่ง แล้วก็กับขนมจีนนำนะพี่น้องคะ ประมาณนี้แหละ กินกับนำนะเนาะ ก่อนอื่นกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องคะ กินน้ำส้มก่อนเนาะ ฮะ อือหือ ชื่นใจ อ้าว กินกันเลยค่ะ อันแรกเนาะ กุ้งก่อนพี่น้องค่ะ กุ้งกันนึ่งเอาเด้อ กินอาหารทะเลกันค่ะพี่น้องค่ะเนาะ เอาใส่มือเลยพี่น้องค่ะ อือหือ สุดยอด อร่อย โหระพา จ้องจะกินเป็นเมี่ยงค่ะพี่น้องค่ะ เอาตั้งไว้ตรงนี้บ่ เอาตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่าค่ะพี่น้อง มันอยู่ไปไกล หอยค่ะ หอยแมลงภู่ค่ะ นึ่งเอาเองเด้อพี่น้องค่ะ ข่อยนึ่งเอาเอง อุ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ ข่อยซิมแล้วเด้อพี่น้องค่ะ ก่อนข่อยสิมาโชว์นะ ข่อยซิมแล้ว อือหือ นึ่งได้เองสะใจมากเลยพี่น้องค่ะ ตัวไม่ใหญ่ปานใดหรอกตัวพอดีพอดีนะเนี่ย ตัวกำลังอร่อยนะพี่น้อง ตัวบ่หยาบไหม กับปูสองตัว ตัวใหญ่กับตัวน้อย กินตัวนี้ก่อนพี่น้องค่ะ ช่วยเบิ่งก่อนเนาะอุ้ย หนึ่งโดนหลายกามมันออกค่ะพี่น้องค่ะเอิกมันออกจากดองอะนะเนาะ นี่ มานี่แหละ อันนี้ดองมันพี่น้องค่ะป๊าดไข่เต็มพ่อรออยู่พี่น้อง ทั้งไข่ทั้งมันเต็มพอรออยู่เนาะ โอ้โห ป๊าดแน่นพอรอเลยพี่น้องค่ะไข่แน่นแน่น อุ้ยกระปูแน่นพี่น้อง แน่นไข่มากเลย หุ่น โอ้ยเหี้ยย่อยเหี้ยยาง มันฮ้อนกันหนึ่งอันนี้เด้อพี่น้องค่ะ หน้าหนาวด้วยเนี่ยแต่มันฮ้อนพี่น้อง เพราะว่าก่อยกินน่ะหนึ่งมันฮ้อนน้อยมันอายออกไหมไม่นะพี่น้อง ห่อเมียงก่อนเด้อ ห่อเมียงจะค้ำก่อน น้ำเส้น ใส่กุ้งพี่น้องค่ะ ห่อเมียงน้ำกินเหล่นน้ำนะมานี่แหละ ผัก ฮะ น้ำจิ้มใส่พี่น้องค่ะ โมมเนาะบัดที่นี่ นี่ลักษณะนี่ละ โอ้โหสะใจเลยพี่น้องค่ะคำบักใหญ่หนึ่งสิเขาได้บ่เนาะเบิ่งก่อน อือหือ แซ่บการันตี ยกนิ้วก่อน แซ่บจะแซ่บคำที่สองห่ออีก <coughs> ห่อกับหอยเนาะพี่น้องค่ะ ห่อกับหอยแมลงภู่ค่ะ กับปูกินที่หลังเด้อพี่น้องค่ะมันจะเลอะมือเนาะ มันเลอะมือกินที่หลังเอา ใบโหระพานี่ต้องมีเด้อพี่น้องค่ะอาหารทะเลนะเนาะ ดับกลิ่นคาวค่ะ ผักหอมป้อมก็ได้แต่ว่ามื้อนี้บ่มีผักหอมป้อมค่ะ อือหือ เอาช้อนส้อมข่อยไปใส่ละพี่น้อง เอาเนี่ย <coughs> ไข่ปูเต็มท้องอยู่ สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยพี่น้อง แกะจังไดเนาะบัดนี้เนี่ย ลืมอีกแล้ว โอ้ เอาตรงนี้เอาออกพี่น้องคะ โซนกินตัวนี้มันนี่นะ ไข่เต็มท้องอยู่พี่น้อง อาญะอยู่ มาเด้อค่ะเด้อ ปูนาเดือนนั่น ตุลาคมพี่น้องค่ะ มีแต่ไข่ สุดยอด แห่งความอร่อย ฮอตโต ฮอตโต มื้อนี้กินเมี่ยงค่ะ อันนี้รวมมิตรเลยเนาะ เอากะปูใส่นำพี่น้องค่ะ เอาไข่กะปู นี่ เอาไข่กะปูใส่นำนะพี่น้องค่ะเนาะ <coughs> แล้วก็หอยแมลงภู่ <coughs> หอยแมลงภู่ใส่นำพี่น้อง ประมาณนี้แหละ เอา กุ้งพร้อม ห่อนี่คำใหญ่เด้อพี่น้องค่ะ อ่ะ มื้อนี้บ่กินปลาหมึกเนาะ กินส่ำนี่พี่น้อง ปลาหมึกพอแล้ว หวานไปก่อนน่ะกินปลาหมึกแล้ว ฮะ บัดที่นี่ บ่มคำใหญ่ๆ เบิ่งเด้อ ยัดใส่ได้บ่พี่น้องค่ะ นี่ แซ่บ โอ้ย ทั้งฮ้อน หอยตัวน้อยโพด มันบ่ใหญ่คือหอยนิวซีแลนด์เนาะพี่น้องค่ะ เนี่ยโตส่ำนี่ อ่อนเยาะอ่อนแยะอยู่พี่น้อง มันก็แซ่บอยู่ดอกว่า แต่พูดว่ามันบ่โตใหญ่ โตพอกินนี่นะพี่น้อง แต่ว่ากุ้งตัวใหญ่อยู่พี่น้องค่ะ <coughs> กุ้งแกะง่ายอยู่ กินปูกันเด้อค่ะเด้อมาที่นี่ ปูกัน อือหือ นี่พี่น้องคะเบิ้ง นะ ปูไข่ค่ะปูไข่ โอ้โห น้ำจิ้มใส่พี่น้องค่ะ หอมเลยเนาะ อือหือสุดยอด อือหือ มันปูพี่น้องคะ เต็มอยู่ เทเบิ้งตรงนี้พี่น้อง เยิ้มๆเลย อือหือ โอ้แซ่บพี่น้อง เนื้อปูค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ เนื้อปูเยอะๆ แซ่บพี่น้อง <coughs> แซ่บจนลืมเบาลืมเบิด สุดยอด สุดยอดพี่น้องค่ะ เอา นี่กระดองต่อ <coughs> โอ้โห จะแกะออกมาให้เบิ่งพี่น้องค่ะ ทั้งมัน ทั้งไข่ พุ้น ทั้งมันทั้งไข่ อื้อหือ กุ้ง หอย อื้อหือ โอ้โห ไข่เต็มอยู่พี่น้องคะ ไข่เต็มอันนี้นะ เต็มกระบวยนะพี่น้อง เห็นป่ะเนี่ย ไข่เต็มดอกอ่ะ แซ่บแซ่บ แต่ว่าไข่ แต่ว่ามันบ่รู้เด้อ แดงๆ น่ะ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อค่ะ อื้อหือ แกะตัวนี้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องค่ะ แกะตัวนี้เบิ่งนำ มันมีไข่บ่เนาะ สำรวจก่อน ตัวนี้ไข่บ่หลายค่ะ ตัวนี้บ่ไข่หลายปานใด คือสิแม่นตัวแม่หรือตัวผู้บ่รู้พี่น้องค่ะ ต้องเป็นตัวผู้ มันบ่มีไข่ ตัวนี้บ่มีไข่หลาย บ่มีไข่เลย ตัวนี้ไข่ไม่มีค่ะ ไข่นิดเดียว ต้องเป็นตัวผู้บ่ กะปูนี่นะ ตัวผู้หรือตัวแม่พี่น้องคะ กะปูที่มันมีไข่เนี่ย <coughs> แต่ว่ากุ้ง ถ้ากุ้งไข่เนี่ยเป็นตัวผู้เนาะ ตัวแม่เนี่ยบ่มีไข่นะ กุ้งนะ ถ้ากุ้งไข่เป็นกุ้งตัวผู้ อันนี้บ่มีไข่ ไข่นิดเดียวนี่มีแต่มัน แกะบ่ได้แล้วพี่น้องค่ะ โอเค แกะได้แล้ว นี่ อื้อหือ <coughs> เทน้ำจิ้มลงพี่น้องค่ะ อื้อหือ อย่าว่ายายจิตเด้อ เพราะยายจิตแกะกะปูบ่เป็น แกะได้ส่ำใดได้เอาส่ำนั้นนะพี่น้องค่ะ มันมีเทคนิคกินกะปู อันนี้มันมันเกินไปต้องเอาออกค่ะ จะวิ่นหัวเนาะ <coughs> นี่ หักจังซี่พี่น้องค่ะ นี่ บ่ทันอิ่มเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ปิดคลิปแล้วกินต่อเนาะ <coughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ